สวัสดีครับ Commander ก็คลิปนี้ก็จะมาทดสอบไฟลาเวลกามอร่าแล้วก็เนบิวล่านะครับ ทั้ง สาม ตัวนี้ก็ Infinity Watch นะครับ ก็รู้ๆกันอยู่แล้ว อีก สอง ตัวยังไม่มาก็เอา Drax กับกับ Mantis มาเสียบก่อน ให้มันเต็มทีมเฉยๆ ไม่มีอะไร จริงๆ สอง ตัวเนี้ยมีหน้าที่อะไรไม่มากหรอก ก็เลยเอามาใส่ไว้ จะได้ให้เห็นการทำงานของ Infinity Watch สาม ตัวนี้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวผมจะทดสอบใน Blitz แปดจุดสาม แล้วกันเนาะ แล้วก็เลือกทีมที่น่าจะสู้ได้แล้วกัน ทีมเนี้ยเป็นทีมที่ดูงงๆอยู่ ซึ่งคะแนน เอ้ย พลังเนี่ย ก็ดูไม่ไม่ได้ห่างอะไรมาก เดี๋ยวลองดูสักตาหนึ่งก่อนเนาะ แล้วก็นี่พลังก็ไม่ได้เยอะ Infinity Watch ก็กามอร่าเกียร์ระดับ สิบ ไฟลาเวลก็เกียร์ระดับ สิบ เนบูล่าก็ สิบ เหมือนกัน เลเวลประมาณ ห้าสิบสี่ เนาะ สองตัวนี้ ห้าสิบสี่ กามอร่า หกสิบ skill ก็ยังไม่เต็มเนาะ สองตัวนี้ยังไม่ หกหกหกสี่ ยังเป็น ห้าห้าห้าสี่ อยู่มั้งเนาะ ส่วนกามอร่านี่ หกหกหกสี่ ไปแล้ว สองตัวนี้ก็ หกหกหกสี่ เหมือนกัน ไอ้ Guardian สองตัวนี้ไปลองไปดูเลยดีกว่า ปิดซิมแล้ว โอเค ไปเล่นเอง ก็ Infinity Watch ว่าที่ Back Order Back Order ทีมใหม่เนาะ ก็เป็นนั่นแหละทีมที่แบบ top Apex ทีมของเกมนี้ ดูผมจำ skill ของไอ้นี่ไม่ได้ เดี๋ยวขออ่านก่อน ติด Heal Block ใช่ไหม แล้วก็ Chain Heal Block ถ้ามี Infinity Watch จะได้ Evade แต่ต้องมี สาม ตัวขึ้นไปเรามีแค่ สอง เพราะฉะนั้นเราจะไม่ได้หลบหลีกใช่ไหม แล้วนี่ล่ะ อันนี้ได้เคาน์เตอร์ ใส่อันนี้น่าจะมีประโยชน์กว่า งั้นเราเราฆ่าสไปเดอร์แมนก่อน โอ้โห assist จากกามอร่าโคตรแรงเลย เดี๋ยวนะมาถึงแปลงร่างเลยเหรอ passive คือ อ๋อ มันหายไปแล้ว โอเค มาถึงก็แปลงร่างเลย ก็แจ๋วอยู่ ใช้ skill สองอะไรมั้งใช่ไหม ตีทุกตัว นู่นนี่นั่น จัดเลยแล้วกัน ตูม skill สองอันนี้จะเคลียร์ debuff ออกจากตัวเองแล้วก็เพื่อนๆใช่ไหม ทุกอันเลย แล้วก็ barrier ติด barrier เดี๋ยวเราจะเคลียร์ evade อันนี้ออกด้วย ปั๊บ นี่ได้ barrier ขึ้นมานิดหนึ่งปั๊บ โดน counter attack stun Hulk เพื่อไม่ให้ได้ taunt โดนข่วนนิดหน่อยจากบูเบอรีน ulti อันนี้ถ้าเกิดฆ่าก็จะได้ turn เพิ่มอีก turn หนึ่ง ลองฆ่าบูเบอรีนดูว่าจะได้หรือเปล่า เรียบร้อย หายไปหนึ่ง เดี๋ยวแง่ฆ่าเลยไหม Mystique เลย โอ้โห โคตรแรงเลย damage มหาศาลมากอะ่ะ เดี๋ยวลองใช้ skill นี้ดูดีกว่า heal block ใช่ไหมปั๊บ แล้วก็ chain นี่ไงได้ evade ด้วย ถอน Counter Attack โอ้โห ulti นี่ยังไง โจมตี สามร้อยห้าสิบ บวก ยี่สิบห้า ทะลุทะลุเกราะ แล้วก็ Offense Down เราก็จะได้ Defense Up ด้วย ปั๊บ เรามี Death Proof อ๋อโหยังโหดเลยครับ เดี๋ยวจะลองเล่นดูอีกตาหนึ่ง เดี๋ยวจะลองกดกับทีมโหดๆดูเนาะว่าจะเป็นยังไง เมื่อกี้ทีมแบบเมื่อกี้มันก็ไม่แปลกหรอกที่จะชนะ เพราะว่าทีมมันไม่มีอะไรเลย ลองกับ Symbiote เลยไหมห้าวๆเลยไหม ลองดูแล้วกันกับ Symbiote ว่าจะเอาอยู่หรือเปล่า สามคนนะ คือมี Infinity Watch แค่สามคน อีกสองคนนั้นก็มาเติมให้เฉยๆ ให้เต็มทีม ลองดู ไม่รู้ว่าจะต้องฆ่าใครก่อน ก็คงต้องเป็น Anti Venom แหละมั้ง ใช่ไหม ติด Evade ก็จะดีนะ ได้ปุ๊บ Evade แล้ว อันนี้ใช้ skill หนึ่งน่าจะดีกว่า เท่าที่ดู ใช่ไหม ฝันป้าบป้าบป้าบ Anti Venom ดันแข็งด้วยไงประเด็น ตัวที่บางตอนนี้ที่แต้มน้อยเป็น Scream นี่เราเคลียร์เคลียร์ evade ออกไป จริงผมเล่นไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่เนี่ย ผมควรจะเก็บ skill เมื่อกี้ไว้เคลียร์ debuff ด้วย เพราะว่าทีม Symbiote เนี่ยมันใส่ debuff เราได้เยอะมาก จะฆ่าใครตายไหม ลอง Carnage ไหม แต่เดี๋ยว Anti Venom มันจะชุบอะดิ เพราะฉะนั้นลองดูซิ มันติด Defense Up ด้วย Assist จากกามอร่า ยังยังยังดูไม่แย่เท่าไหร่ นี่คือแบบ Blitz แปดจุดสาม นี่คือแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะศัตรูพลังเยอะกว่าเรามากนะครับ ก็มาดูกันว่าจะรอดจะเอาอยู่ไหมทีมนี้ มันจะตายไหมเนี่ย <laughs> Anti Venom เนี่ย เรื่อยๆเลย heal ตัวเองกลับขึ้นมาเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เรื่อยๆเลยเนี่ย พอ ห้าสิบ พอมันลงไปต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ มันจะได้ มันจะได้ buff evade เนี่ย แล้วมัน heal ไม่หยุดเลย น่าจะเอาไม่อยู่นะเนี่ย เท่าที่ดู คงต้องฆ่าคนอื่นก่อน สกีมแล้วกัน อุ้ยทำไมมัน flip อะไรอะเกิดอะไรขึ้น on turn flip defense up อ๋อ มันจะพลิกกลับ พลิกกลับ defense up ของศัตรูหมดเลย หู พลิกกลับเป็น defense down กามอล่าเป็น skill ของกามอล่ายังโหดเลย ฮิวไหม ฮิวก็มีประโยชน์จะตายอยู่ละ <laughs> เนี่ยทีเนี้ยเราจะได้ค่า anti venom จริงๆสักที อันนี้ได้ assist ไหม ไม่ได้หรอ heal block ไปก่อนแล้วกัน แล้วก็ได้ assist จากมอจากกามอล่าอ๋อเป็น passive เฮ้ย เอาอยู่อ่ะ เอาอยู่เฉยเลย ฟื้นคืนชีพ เอาดิ เอาดิครับ อย่างบ้าเลยทีมนี้ บ้าคลั่งมาก โห โหดจริง เดี๋ยว โอ้โห ก่อนจบแมตช์ขอดูตรงนี้ก่อน อ่ะ เดี๋ยวจะลองเทียบพลังดู อันนี้ เจ็ดหมื่นบวก อันนี้ก็เกือบแปดหมื่นละ เท่าไหร่ เป็น อันนี้ก็แสนละ นี่อีกแสนสาม แสนสองแสนสาม เป็นสองแสนกว่า ทำไมพลังมันห่างไม่ค่อยเยอะ เดี๋ยวค่อยไปดูหน้าหน้าหลักก็ได้ ก็คือว่าสามตัวนี้เอา symbiote อยู่ทั้งทีม แดกกับ แดร็กซ์กับ ชื่ออะไรนะ แมนติสก็ tank damage ให้ประมาณหนึ่ง แต่ว่า โอ้โห สามตัวนี้ทำงานกันแบบไม่หยุดยั้ง แล้วก็เอาอยู่สบายๆเลยเมื่อกี้ มีช็อตแบบลุ้นบ้าง แต่ว่าเอาอยู่จริงๆ พลังห่างกันประมาณเกือบเกือบแสนนะ โอ้โห ก็นี่แหละครับ จะมารีวิว <laughs> รีวิวไฟลาเวล แล้วก็กามอร่ากับเนบูล่าที่เพิ่งได้รับการปรับปรุงใหม่ แล้วก็อยากเห็นทีมนี้แบบเต็มๆทีมแล้วเนาะ แต่ก็ต้องรอไปก่อน ผมคงยังไม่ได้ปลดล็อกอดัมวอลล็อกเร็วๆนี้นะครับ ก็คงต้องดูยูทูบเบอร์คนอื่น <laughs> นะครับ ก็แต่สามตัวนี้ก็โหดมากแล้ว ดาวไฟลาเวลแค่สองดาวด้วยนะ ผมเพิ่งปลดล็อกเลย ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงจบไปเท่านี้ครับ ให้ดูคร่าวๆว่าสามตัวนี้ทำอะไรได้บ้าง ใครที่ไม่ขาด power core หรืออะไรก็ฟาร์มให้เต็มที่ครับ พยายามฟาร์มให้ได้ดาวเยอะที่สุด เพราะว่าโหดจริงๆนะครับ ของฟรีด้วยไฟลาเวลเนี่ย สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ